'Cause I know I'm not right, but I've got my whole life, and that's alright with me.
Freezing.
It's a new day, you have lost yourself and no one else. It's a new day, how do we change with a broken life? What's left inside?
โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ITGamersthailand นะครับผม แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็อยู่กับผม TGGM นะฮะ ก็อยู่กับ Outlast part ที่ 2 นะครับผม โอเค ก็ ไปกันต่อเลยดีกว่าครับผม เรารอบที่แล้วเราหยุดไว้ตรงนี้เนาะ โอเค คือ cast ไปรอบหนึ่งแล้วครับ part 2ฮะ แล้ว เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ ก็เลย ต้องมา cast ใหม่ อ๋อฮะ ก็ไม่เป็นไร เพื่อความหลอน เราจะมาทำให้ดูกันนะครับผม โอเค ดู ผ่าน โอเคครับ โอเค ต้องไปเปิดแก๊ส แก๊ส2อันที่มีคือ โอเค เดินไปครับผม นะ ประตูนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้อะฮะ ผีไม่มีหัวอีกแล้วไอ้สัส โอเคครับ ประตูนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เข้าได้ครับผม รู้สึกว่าครั้งที่แล้วที่ผมเล่นไปเมาส์มันจะ ไหนวะ อันนี้ป่ะ มันเร็วไปป่ะวะ มันไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยจะเร็วไปหน่อยอะ โอเค น่าจะดีขึ้นเนาะ มันปรับอันนั้นป่ะวะ มันเถอะ โอเค ผมกดไป ลืมปิดประตูอะ เฮ้ย อะไรอะ ปิดประตู เสียงที่อะไร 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 ไม่รู้ว่าเสียงที่อะไรตอนนี้เราจัดป๊อกกี้ครับผม โอเคครับ ไม่มีอะไรนะ มีอะไรไหม เฮ้ย อะไรวะ มันพังประตูเข้ามาแล้วผม โอเคตอนนี้เปลี่ยนทางนะครับ เยอะไปครับผมอย่าอยู่ครับผมไปไปไปไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกับโกะอย่ายุ่งกับโกะอย่าไม่ดีหรอกไม่ดีไม่ดีไม่ดีหรอกกดครับผมกดครับผม กดครับผม เข้าตู้ครับผมอยู่ลำควยแล้วครับแม่งเห็นครับผมแม่งเห็นเรียบร้อยครับผม ไม่เห็นนะไม่เห็นใช่ไหมโอเคครับมันมืดครับผมมันไม่เห็นครับผมเฮ้ยไอ้เหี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 ้ย โอเคไล่ไอ้เหี้ยไล่เปิดตู้อย่าเปิดตู้กูนะ อย่าเปิดตู้กูนะ ไม่ดีนะ ออกไปยังวะ น่าจะออกไปแล้วผมโอเคลุย มีอะไรให้เก็บไหม ยังมือสั่น ไม่น่ามีอะไรให้เก็บเนาะ โอเคผมแล้วก็ไปเปิดไอ้หานั่น2อันแล้วนะฮะ ก็ ไปกดตรงนี้กันดีกว่า เชียร์สะดุ้ง มันอยู่ไหนวะ หืม เฮ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรอย่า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 สัตว์โอ้ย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 ไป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  ไปปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้เข้าเข้าทานเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บเข้าเข้า อืม อืม อย่าหายุ่งกะกู เนี่ยเราต้องมาเปิดอีกหนึ่งอันนะฮะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ในห้องนี้แหละ หรือเปล่าหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ โอเคไม่ได้อยู่ในห้องนี้ฮะ ไปยัง ไม่ได้ไปแล้วผมโอเคไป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  อย่าอย่าไม่ดีไม่ดี โอ้ยรวยทานบ้านกูรวยทานเนี่ยจะ นี่ผมรีบไปครับรีบ ทำอะไรให้เสร็จร้านนี้มีอะไร แหม่ น่ากลัวนะฮะบรรยากาศ โอ้โหล็อกโอเคครับผม โอเคเรามั่นใจแล้วว่า มันต้องไปทางนี้ครับผม มันจะตามหลังมา เชื่อใครอยู่ข้างหลังวะ ปีนครับผม โอเค เปิดเข้าไป ปิด อุ้ยเยอะปิดสะดังเลยอ๋อนี่ไงครับผมกดเปิด เปิด ผมว่ามันต้องมาผมว่ามันต้องมาเข้าก่อนนะผม ว่าต้องมา เสียงมาแล้ว ใช่ปะวะ มันได้ยินเสียงเดินอะ อย่ามึง เฮ้ยหรือไม่มา โอเคมาได้ยินเสียงเดินแล้วฮะ อือหือเฮ้ยแจ๋ว พังเข้ามาแล้วผม นู่น แหมหน้าตานี่ เหมือนโดนหมาแดกไม่เหมือนโดนหมากัดมานะ อะไรวะโอ้ยเหี้ยเปิดตู้ น่ะเรามีป๊อกกี้เพื่อนคู่ใจนะ ไปแล้วเดินออกแล้ว น่าไปแล้วผม ไม่น่าอยู่แล้วครับผม เราเนี่ยไม่น่าอยู่แล้วครับผม โอเคได้ถ่านมาอันหนึ่ง โอเคฮะ ไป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 อยู่นานไม่ได้ อยู่นานไม่ดีฮะอยู่นานไม่ดี โทรศัพท์ปะวะเอาไม่ใช่ โอ้นู่นฮะ นู่นนะฮะ โอเคครับผม เราจะวิ่งนะฮะเราจะวิ่งไปกดนะฮะเราจะวิ่งไปกดไอ้ตรงนั้นเลยนะฮะวิ่งฮะวิ่งฮะวิ่งครับผมตรงนี้วิ่งอย่างเดียวครับผมอย่าไปอยู่อย่ายุ่งกับกูฮะอย่ายุ่งกับกูฮะสกัดว่าไปครับไปไอ้เหี้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์อย่าอย่าอย่าไม่ไม่ไม่เหี้ยอย่าอย่าไอ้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  อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ โอเคครับผม ป๊อกกี้ชิ้นหนึ่งคู่ใจ โอเคฮะไม่มีแล้วผมกลับขึ้นข้างบน มา ปิดประตูได้ปิดประตูได้ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา ไป นี่มันกล้องวงจรปิดนี่นะ ใครทักเฟซ เสียงดังสนั่นเลยเฮียวันหนึ่งครับผม ขออนุญาตครับผม โอเคฮะก็ <coughs> เพื่อนทักมาเนาะ นู่น ไอ้หานู่น เฮ้ยทำไมมันยืนวะ บั๊กเหรอ นี่ช่างมันฮะไอ้ที่มัน ยืนหรือนั่งยืน บั๊กครับผมไอ้ที่มันมากระโดดอยู่ๆกระโจนใส่เรานะฮะเหมือนจะให้เราไปห้อง ถ้าจำไม่ผิด security นะครับผม ให้ไปอีกรอบหนึ่ง มังวานะ โอเคไปครับผม อ๋อใช่ด้วย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อะไรวะ
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
อ๋อ
Not yet. There is so much yet for you to witness.
เมื่อกี้อยู่ frame rate ตกงงเลย
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
บ่นเหี้ย ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าผมจะไม่ไหวนะฮะ <laughs> ก็จะเลิกนะครับผม โอเค part นี้ขอยาว ครึ่งชั่วโมงพอ ยาวแค่นั้นแหละพอแล้วนะ ถือว่ายาวนะครึ่งชั่วโมง อร่อย นี่คือเหมือนเราจะโดนจับมาขังนะฮะอ๋อกล้องยังอยู่ กล้องไม่อยู่นี่กูไม่เล่นเลยนะฮะ โอเคครับผม อะไร left mouse อ๋อ ว้าว หลบใต้เตียงได้ด้วยนะฮะ โอเค กล้องยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะ แบตยังเหลืออยู่ครบนะฮะ อะไร ทำไม โอ้โห โอเคครับผม เปิดไปเราก็ไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เปิดนะครับผม <coughs> โอเค โอ้ยเหี้ย ยังจะมีคนทัก ยังอีก ยังอีก ยังไม่หยุดอีก แป๊บมารอบนี้แม่งคาใจจริงใคร มึงคนเดิมหรือเปล่า คนเดิมด้วย ไม่ใช่คนเดิม แป๊บนึงฮะ พี่วิน STEAM TMT SHOP ของเรานะครับผม ทักมา โอ้คุยอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรของมัน โอ้โห โอเคครับผม ต้องมาตอบใช่ไหมเนี่ย โอเค ไป ไป อุ้ย เชี่ยเด้อ คุยอะไร มึงอะคุยอะไร มึงอะคุยอะไร มา มึงอย่า น่ารักกับเราอะ จับแล้วทีดิ อุ้ยชิ้นน่ากลัวว่ะ เอ้าทำไมห้องนี้ถึงประตูเปิดอะครับ โอ้โห กูเข้าไปมึงจะฆ่ากูปะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนอวัยวะนะฮะติดอยู่ตรงซอกผนัง ว่าไม่อยู่ดีกว่าเฮีย ปิดได้ไหมโอเคมึงอย่าออกมานะสัตว์
Who's this?
ฮะ
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
โอ้โห
He looks
อุ้ยเห็น
nervous.
ควยด้วยโอ้โหควยใหญ่ทั้งคู่เลยเท่ากันเป๊ะเลย
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
น่ากลัวว่ะ
And when we kill him,
แล้วดูมึง พูด
we kill him slow.
ไอ้สัส
Such patience.
I want his tongue.
มาอยู่ดีกว่าไป
And liver.
อยู่ไปแล้วประสาทแดกๆนะฮะ อันนี้ทำอะไร
You look like you've seen a ghost.
แล้วนี่เป็นไร เอา แล้วอะไรของมึงเนี่ย ห้องนี้เข้าได้ไหม
They'll tell you it's science.
ไม่ได้นะฮะ
It's not.
ห้องนี้ล่ะ
They were waiting.
เฮียโอ้ยสัตว์
This place really
เชี่ยน่ากลัว
they've always.
มึงเล่นเฮียอะไรเนี่ยกูเล่นกับมึงไหม เดี๋ยวห้องนี้เปิดได้ป่ะครับ โอเคได้แต่ไม่มีอะไรนะรีบปิดครับเดี๋ยวแม่งออกมาตบ อย่าออกมาตบ ห้องนี้เปิดได้ไหมอ๋อมีทางไปครับผมปิดไม่ได้ปิดไม่ได้โอเคงั้นเรารีบไปครับ โอเคไป ปีน ฮะ ปีนขึ้นนะ เฮ้ย เชี่ย โอ้โหไอ้สัสฮะอะไร อะไร
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
เอามืดเลย กูไม่อยู่แล้วเหี้ยไปดีกว่า
You're sick.
อย่าตามกูมา ปิดประตูไว้ก่อนนะ
Hey! Oh!
โอ้
Hey, you... Oh, I...
อะไร เอ้า โอ้โห เจ้าหน้าที่ตายนะฮะโอเคตรงนี้มีแสงเสียบตาเรารีบปิดโอ้โห นี่มึงฆ่าเจ้าหน้าที่กันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยสองตัวนั้นไปยังไปแล้วนะฮะ โอเคผมอ๋อมีระบบเดินอย่างนี้ด้วยนะฮะโอเคไป อันนั้นก็ยังคงเอาหัวโขกกำแพงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนอีดอกนั่นก็โอเคเข้าไปในห้องแล้วฮะ โอเคไป จะรีบทำให้จบนะฮะเกมนี้อุ้ย
You I didn't wait until I finished,
อะไร ของมึง
but I saved some for you.
จะรีบทำให้จบนะฮะเราจะได้ไม่ต้องมาแคสอีกนะฮะโอเคครับผม อ๋อโอเคครับรีบเข้าห้องนี้ไปครับผม ห้องอะไรเชี่ยมึงพ่นพิษกูปะเนี่ย อะไรเนี่ยเอ้า เหมือนห้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อประมาณนี้มั้งนะฮะ โอเคไป ถ้ามีเชื้ออะไรมันต้องทำความสะอาด <coughs> เอบล็อก เข้าได้ไหม ไม่ได้แล้วนี่รอยเลือดอะไรเนี่ย รองเท้าไม่ใช่รองเท้า รองเท้าป่ะวะ แต่มันมีรอยเท้าเป็นเลือดนะฮะ เดินเข้าไปในนี้โอเคเราไปทางนี้ฮะ ลูกศรชี้ขึ้นโอ้โห อะไรเนี่ย Down the rain นี่มึงฆ่าใช่ไหม มีอะไรไหม อ๋อมี อะไรเนี่ย โอเคครับผมเราจะไม่เปิดอ่านแล้วนะฮะ เปิดไปก็ไม่ได้อะไรนะฮะเกมนี้ผมจะไม่แคสให้ได้เนื้อเรื่องนะฮะผมจะแคสเอาแค่ความ น่ากลัวนะฮะแล้วมันจะหลอนหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะครับผม นะฮะ ส่วน เกมอะไรวะ เปิด ลง ส่วน BioShock กับ Black Flag นี่คือมันบางทีมันเน้นเนื้อเรื่องเกินไปนะผมแปลไม่ได้ผมจะไม่แปลให้นะฮะ โอเคครับผม เราไปด้านนี้ก่อนดีกว่าฮะโอเค ผมจะไม่แคสนะฮะ เมื่อกี้พูดไปว่าอะไรวะช่างมันเถอะ โอเคโอ้ใครอะ ดูท่าทางจะเป็นคนดีนะพี่เขาเนี่ย ตัวเรามาสำรวจตรงนี้ก่อนนะ ไม่มีอะไรนะแล้วเปิดไว้ต้องคุยอะไรฮะ
They weren't experiments. They were
พูดอะไรวะ อย่ายุ่งกับกูกูปิดแล้ว โอ้ตรงนี้มีล็อกเกอร์ ต้องมีที่อะไรให้แอบแน่เลยไอ้เหี้ยนี่มึงจะโผล่มาตบกูหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนอีกทางจะไปได้ครับผมก็ไปทางนู้นก่อนดีกว่าโอเคทางนี้ไม่มีอะไร กล้อง โอเคครับผมไป เลือดแม่งสดๆเลย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เชี่ย มันเพิ่งฆ่าเลยสดๆเลย อย่าทำอะไรกูนะกูมาดีนะกูมาดีนะ กูมาดีนะ
I'd like you to stay quiet.
โอเคครับ เคลียร์ห้องนี้โอเคเรา จะไปห้องนี้ฮะ security โอ้ยเย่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 อย่าทำอะไรกูไม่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  ไม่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 ไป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 ไอสัตว์อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูไอ้เหี้ยไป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  ไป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  เข้าเลยฮะอยู่ทำไมล่ะโอ้โห เชี่ยแม่งดุอ่ะสัตว์ โอ้โห มันก็แดกป๊อกกี้เลยเนี่ย <coughs> อยู่ไหนไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่ใช่ไหม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว มันยังอยู่ไหม มันยังอยู่ไหม มันจะยังอยู่ไหม <coughs> พี่แกไม่น่าอยู่แล้วนะฮะ เจ้าดุชิบหาย โอเคไม่อยู่ครับผมปิด กด อ๋อ โอเคห้องที่มันอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะฮะที่เราเปิดไม่ได้นะเอ้า เชี่ยเอ้ยถ่านกู มีถ่านให้เก็บไหม กดผิด ไม่เก็บไหมไม่มีนะ ก้อนดิ ไม่มีจริงๆด้วยอุ้ยไอเชี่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 ยไปครับไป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 เข้าห้องนู้นเลยฮะไปห้องนู้นเลยฮะไอ้เหี้ยตอนแรกมึงมาบอกให้กูเดินเงียบไปเงียบๆอะไรของมึงอะ ไปผม อย่าอยู่ฮะอย่าอยู่ฮะโอเค เหี้ย อะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย น่ากลัวตลอด แล้วเนื้ออะไรเนี่ย มีเยอะหมดเลย อ๋อห้องล็อก security นี่ล็อกนะฮะ
That we did. I'd say we were more than fair.
โอ้โห
Paragons of patience.
แล้วรอบนี้ ไม่ถือมีดกัน
Job-like in the suppression of our desires.
คือเตรียมฆ่ากูเลยใช่ไหม
But now we indulge. Yeah.
อะไร
His tongue
อ๋อ ออกไปข้างนอกได้ด้วยโอเคครับผมไปทางนี้ครับ น่าจะปลอดภัยกว่าเนาะ โอเค ไปยังวะยังวะ ยังไม่ไปนะฮะน่าจะยังไม่ไป โอ้ยไปแล้วโอเคกูเข้านี่ก่อนเลย มันเขียนว่า security มันต้องมีอะไรให้กู นั่นไงมันต้องมีถ่านสักก้อน ได้มาแล้วนะฮะ1ก้อน พี่ครับอย่าทำอะไรผมนะทำไมมันได้ยินเสียงอะไรวะ โอเคครับผม ไม่เปิดนะฮะเราจะไม่เปิดอะไรทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้ เนื้อเรื่อง ยังไงผมก็ไม่ได้แปลให้อยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรปะวะถ้าเปิดไปอ่ะ หรือใครจะให้เปิดแล้วแบบคือเหมือนแบบหยุดพอสอ่านก็บอกผมได้นะฮะเดี๋ยวกูจะเปิดดู ไม่เปิดแล้ว <laughs> ยังไงก็ไม่เปิดแล้ว ตอนนี้เราจะมุ่งตรงไปแค่ ความหลอนอย่างเดียวนะฮะ เราจะอยู่กับความน่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเอลิตันพิษนี่ว่า โอ้ยเหี้ย กดผิด โอ้โหมีเลือดหยดด้วย เฮ้ยอะไรอ๋อนี่ไงบัตรเข้าห้อง security ไปไปไป เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหวุ่นวายว่ะอะไรวะเนี่ย มันจะกดประสาทกูไปถึงไหนเนี่ย โอ้ คนดูอาจจะไม่ค่อยหลอนนะฮะแต่ผมว่าคนเล่นเนี่ยมันแบบ นะ สุดๆครับผมโอเคเข้าเลย โอ้โอเค แล้ว อ้อทานแหมดีนะเห็น โอเคครับผมไป อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูเฮ้ย เชี่ย สัตว์ เฮ้ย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 
My God, he vanished.
เชี่ยอะไรอ่ะ
Vanished without a trace. I just had to
โอ้โห มันจะฟันเราปะวะ
He thinks we're assholes.
น่ากลัวสัตว์
Or
ไปครับผม
stupid. Let's
โอเคตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะน่าจะขึ้นได้นะ ขึ้นได้ยังขึ้นได้ยัง โอเคขึ้นแล้ว ต้องอยู่นู่นนะโอเคครับผม ไปฮะไปฮะอย่าให้มันเห็นนะผมว่ามันต้องฟันเราแน่นอนนะ ดูจากทรงแล้ว นะ โอเคครับผม ไป โอเคฮะ ปิดประตูดีสัตว์ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอจบคลิปแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผมก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกัน part 3เนาะโอเคครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
Feel I'm chasing, feel I'm can you tell me, am I right? I never knew where to go. I just don't care. I guess I will never know till I hit the ground running.